ณ ปลายขอบฟ้าที่โลกแห่งความจริง สัมผัสกับโลกแห่งความฝัน มีทะเลหนึ่งที่ไม่มีแผนที่ใดบันทึกไว้ ทะเลความฝัน ณ ที่นั่น คลื่นไม่ใช่น้ำ แต่เป็นความคิดที่ล่องลอยจากผู้คนทั่วทุกมิติและทุกค่ำคืน ม้าน้ำศักดิ์สิทธิ์จะว่ายผ่านความฝันเหล่านั้น เพื่อส่งแสงเล็กๆ ให้หัวใจที่กำลังหลงทาง ณ สถานที่แห่งหนึ่ง ทะเลความฝันที่เปล่งประกาย ราวท้องฟ้ากลับหัว ยามวิกาลก่อนรุ่งสาง ช่วงเวลาที่ความจริงอ่อนแรง และความฝันเริ่มมีชีวิต อาเซล จิตรกรผู้สิ้นศรัทธาในผลงานของตน และม้าน้ำศักดิ์สิทธิ์ วิญญาณแห่งแรงบันดาลใจที่ถือกำเนิดจากแสงของดาวตก
ข้าเคยวาดท้องฟ้า แต่บัดนี้มือของข้าไม่กล้าจรดสีใดอีกแล้ว ทุกภาพกลายเป็นเพียงรอยเลอะของความล้มเหลว
เหตุใดเจ้าจึงละทิ้งทะเลของตนเล่า มนุษย์ผู้เคยสร้างฟ้าด้วยปลายพู่กัน
ข้าเหนื่อย ทุกครั้งที่ข้าสร้าง ข้าถูกกลืนด้วยเสียงของโลก ว่าภาพของข้าไม่มีค่า ไม่มีที่ทางในโลกจริง
แล้วเหตุใดเจ้าจึงปล่อยให้เสียงของผู้อื่น กลบเสียงหัวใจของตนเอง
บางทีข้าอาจลืมเสียงนั้นไปนานแล้ว
ม้าน้ำศักดิ์สิทธิ์ลอยวนรอบตัวเขา แสงจากเกล็ดของมันเปล่งประกายราวกับหยาดน้ำตาของดวงดาว
เจ้ารู้หรือไม่ คลื่นแต่ละลูกที่สาดซัด ไม่ใช่เพื่อลบล้าง แต่มันเกิดขึ้นเพื่อทักเตือนให้เจ้ารู้ว่า ทะเลยังมีชีวิต แรงบันดาลใจก็เช่นนั้น มันไม่หายไป มันเพียงซ่อนอยู่ใต้คลื่นแห่งความกลัวของเจ้าเท่านั้น
แต่ถ้าข้าไม่อาจวาดได้อีกเล่า
เจ้าไม่จำเป็นต้องวาดเพื่อให้โลกรู้ว่าเจ้ามีค่า เพียงแค่เจ้ากล้าที่จะมองสีของฟ้าในหัวใจตนอีกครั้ง แรงบันดาลใจจะกลับมาเอง
คลื่นเรืองแสงแผ่วลง อาเซลมองเห็นภาพวาดโบราณลอยอยู่ในน้ำ ภาพของตนเองในวัยที่ยังมีความฝัน
บางทีข้าอาจแค่ต้องยอมให้น้ำตาผสมกับสีอีกครั้ง
ม้าน้ำศักดิ์สิทธิ์ยิ้มบางๆ ก่อนว่ายขึ้นสูง แสงของมันกลายเป็นดาวตกหนึ่งดวงบนขอบฟ้า ในโลกแห่งความฝันแรงบันดาลใจ ไม่ได้เป็นสิ่งที่คนอื่นมอบให้ แต่เป็นสิ่งที่เราต้องกล้าลงไปค้นหาในส่วนลึกที่สุดของใจ ที่ซึ่งม้าน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งตำนานกำลังรอเราอยู่เสมอ อาเซลสูญเสียแรงบันดาลใจ เพราะเชื่อเสียงของโลกมากกว่าเสียงของหัวใจ ซึ่งเขาได้พบม้าน้ำศักดิ์สิทธิ์ ตัวแทนของแรงบันดาลใจภายใน ซึ่งทำให้เขากล้ากลับมามอง สีของความฝัน อีกครั้ง แต่ก่อนที่เรื่องจะจบลง ม้าน้ำศักดิ์สิทธิ์ได้กระซิบเสียงหนึ่งไว้กับคลื่น แรงบันดาลใจที่แท้จริง ไม่ได้จบลงเมื่อเจ้าพบมัน แต่มันจะเริ่มต้นอีกครั้ง เมื่อเจ้ามอบมันต่อให้ใครสักคน รุ่งเช้าวันต่อมา อาเซลกลับมานั่งหน้าผืนผ้าใบเดิม เขายังไม่รู้ว่าจะวาดอะไร แต่ในหัวใจกลับสงบอย่างประหลาด และบนผืนผ้าใบนั้น มีรอยแสงระยิบเล็กๆ ราวกับเกล็ดของม้าน้ำศักดิ์สิทธิ์กำลังว่ายอยู่ในสีฟ้าแห่งแรงบันดาลใจ นี่คือเรื่องของม้าน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งทะเลความฝัน ตำนานที่บอกเราว่า แรงบันดาลใจไม่เคยจากไป มันเพียงรอให้เรากล้าลงไปตามหาอีกครั้ง ขอบคุณที่รับฟังนิทานจากช่องพรุ่งนี้เช้า Story ช่วงเวลาแห่งความสุข แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ที่ซึ่งเรื่องเล่าจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คุณเริ่มต้นวันอีกครั้ง เพราะทุกเช้าคือโอกาสใหม่ในการวาดฟ้าในหัวใจของคุณเอง